เอานี่แป๊บนึงเอาวันนี้น้องชาย
สวัสดีครับ
วัชรชัยแดงเขาทรายเจอเคยเจอคู่ต่อสู้ยัง
ไม่เคยครับ
เป็นไงตรงนี้ซ้อมอยู่ไหนว่าซ้อมอยู่ลำปาง
เขาเป็นมวยดับปางครับ
กี่วันได้รอบนี้
ก็เสร็จก็เข้าไปซ้อมเลยครับ
ผลงานหลังๆเป็นไงล่าสุด
แพ้คะแนนเดชสมวุฒิครับ
ร้อยเท่าไหร่วันนั้น
132ครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่135เลยเหรอปล่อยมาชกไม่รู้ว่าไงหรือว่าชกกลางวัน
ครับ ปล่อยมาชกแล้ว
เราเป็นมวยประเภท
ไม่เข่าครับ
มวยเข่าเดินปี้เดินชนอะไรงี้ไหม
ใช่ครับ
คู่ต่อสู้เป็นมวยไง
เหมือนกันครับ
เหมือนกันเขาสูงกว่าไหม
สูงกว่าครับ
อายุปีนี้เท่าไหร่แล้ว
ปีนี้23ครับ
สูง
สูง170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
165ครับ
65เอาลูกหลานจังหวัด
กำแพงเพชรครับ
เอาฝากคนกำแพงเพชรหน่อย
ฝากคนกำแพงเพชรช่วยติดตามช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเย็นนี้ก็เอาชนะกลับกำแพงได้ครับ
โอเคขอบคุณครับผมไปดูหน้ากระดานกันต่อ โอ้ ตัวปึกอ้าวสวัสดีทางบ้านก่อน
สวัสดีครับผมเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองครับ
เจอกับวราชัยนี่เคยชกกันไหม
ไม่ครับ
เห็นรูปร่างเนื้อตัวเขาประเช้าไปไง
ก็ไม่เท่าไหร่
เขาเตี้ยวะเราได้สูงได้ยาว
ครับ
เราที่เราซ้อมอยู่ไหนอะ
เดชเพชรสีทอง
โอ้ยช่วงหลังนี่คึกคักเลยนักมวยเยอะในช่วงหลังนี้นะ
ครับ
กี่วันได้
เป็นเดือนได้
เป็นเดือนเมื่อก่อนเห็นขึ้นรายการมั่งเปลี่ยนบ้างหรือว่าไงหรือว่ามันเลื่อน
ติดไม่รอบผมไม่ต่อย
ติดมวยรอบ วันนี้ซ้อมมาเป็นพิเศษเลยนะ
ใช่ครับ
อ้าวเราสูงเท่าไหร่
173
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
ประมาณ67นะ
อายุปีนี้เท่าไหร่ละ
22เข้า23
22เข้า23ผลงาน3ไฟเป็นไงบอกทางบ้านนะเป็นไงชนะใครบ้าง
ชนะรักสมหมายแล้วก็แพ้มีโชคบางกอกกระยน
แล้วก็ล่าสุดอ่ะ
แล้ว แพ้นอกฤทธิเดชสิเจ็บบุญธรรมครับ
ร้อยเท่าไหร่วันนั้นร้อยเท่าไหร่บ้าง3ไฟนี่
103 138 141แล้วก็134
เวทที่เราชอบเท่าไหร่103เท่าไหร่
135
135นี่นะว่าเช้าเหยียบจะทั้งครั้งแรกเป็นไง
135.8
ลด.8ตอนนี้ผ่านสบายแล้วนะ
ครับ ครับ
อ่ะวันนี้เสียเดชมีอัดชุงอัดฉีดไหม
มี
น่าจะมีนะเพราะช่วงหลังนี่ถือว่าสดเหมือนกันอ่ะลูกหลานจังหวัด
ครับผม ชาวบุญครับ ฝากชาวบุญช่วยเชียร์ด้วยนะครับ วันนี้เต็มร้อยแน่นอนครับ
โอ้ก่อนโควิดรับเท่าไหร่ค่าตัว
28,000ครับ
ตอนนี้
ไม่รู้
โอเคขอบคุณเราใจขอให้โชคดีครับโอเค